สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกท่านเลยนะคะ สบายกันดีนะมาค่ะ วันหยุดสุดสัปดาห์แบบนี้นะคะ หวานก็มีซีรีส์จีนที่น่าติดตามมาแนะนำนะคะ วันนี้ก็สำหรับ episode นี้มี I Have a Smart Doctor Wife มาฝากค่ะ ชื่อไทยยังไม่มีนะคะ เรื่องนี้ก็เลยขออนุญาตบอกเป็นชื่อภาษาอังกฤษไปก่อนนะคะกำลัง on air อยู่ในแอปพลิเคชัน Tencent Video ในประเทศจีนนะคะ เข้าไทยยังเอ่ยเรื่องนี้นะคะ ถ้าเข้าก็คือ วี ที วี Thailand นะคะ ซึ่งเรื่องนี้จริงๆน่าจะเข้าแหละ เพราะว่าพล็อตเรื่องนะคะ มีความเป็นจีน costume โบราณ โรแมนติก อิงประวัติศาสตร์ บวกดราม่านิดๆนะคะ ก็แวบไปดูมาแล้วค่ะ เพราะว่าพระเอกกับนางเอกนั้นน่ารักมากๆเลยสำหรับเรื่องนี้นะคะ แต่ว่าบทละครค่อนข้างจะอ่อนนะคะ <laughs> คำว่าอ่อนของแอดวานหมายความว่าแหมเดาได้อะเดาได้นะคะ เป็นแนวทั่วๆไปดูได้สบายๆ แต่ก็เออมันมีปมบางอย่างที่เออมันก็ไม่น่าจะเกิดแต่มันก็เกิดอะไรอย่างนี้ แต่ว่าก็อยู่ในช่วงที่รับได้ เพราะว่ามันเป็นทีมของที่มีเอ่อโรแมนติกอิงประวัติศาสตร์บวกดราม่าด้วยนะคะ ก็เข้าใจนะจุดนี้สำหรับนางเอกก็คือสวี่เมิ่งหยวนนะคะ เออน้องเขาน่ารักดีนะคะ แล้วก็ผู้ชายพวกเรารู้จักค่ะ น้องเหวินอี้ฝานนั่นเอง โอ้โห เรื่องนี้นะคะ ก็ถือได้ว่าก็นำความหล่อมาเอาใจเหล่าแม่ยกกันเต็มที่เช่นเดียวกันนะคะ <laughs> สำหรับเรื่องนี้นั้นมีนิยายต้นฉบับนะเพื่อนๆ แต่หวานก็ไม่เคยอ่านเหมือนกันนะคะ เป็น แนวของนางเอกนั้นก็เป็นหมอหญิงนะคะ ก็เหมือนกับที่นิยายออนไลน์ทั่วๆไปก็มักจะเขียนให้นางเอกมีความสามารถทางด้านการแพทย์นี่แหละค่ะ ซีรีส์เรื่องนี้เป็นซีรีส์สั้นนะคะ เพื่อนๆก็ตอนหนึ่งไม่เกินสิบนาทีค่ะ เดี๋ยวนี้นะคะทำแบบว่า short ๆแบบนี้ค่อนข้างเยอะ เพราะว่ามันไม่ต้องไปขอลายทรงลายเส้นแล้วก็ยื่นเรื่องอะไรให้มันยากวุ่นวายนะคะ ดังนั้นก็เลยมีการมาลงทุนในการทำละครสั้นออนไลน์แบบนี้ค่อนข้างเยอะค่ะ ก็ไม่เป็นไรเนาะเราก็ดูไป <laughs> ชิวๆนะคะสำหรับเรื่องนี้นั้นนะคะ ก็เป็นเรื่องราวที่เน้นหวานดูมาแล้วล่ะ ก็เป็นเรื่องราวที่เน้นความรักความใคร่แหละ ในสมัยจีนโบราณนะคะ มีพระราชวัง มีคฤหาสน์มีจวน แล้วก็ต้องมีนางสนมนะคะ ซึ่งนางเอกของพวกเราเข้าไปในตำแหน่งสนมเช่นเดียวกันค่ะสำหรับเรื่องราวนั้นนะคะ นางเอกของเรื่องนะคะ ตัวละครก็คืออิ่นรัวเย่นั่นเองค่ะ นำแสดงโดยน้องฉีเนี่ยแหละนะคะ ทีนี้ก็เดิมทีเลยนะคะ ก็จะเป็นแบบแพทย์หญิงนะคะ มีพรสวรรค์เป็นแนวย้อนยุคค่ะเพื่อนๆ เพราะฉะนั้นนางเอกนะคะ เดิมทีก็เป็นแพทย์หญิงในโลกปัจจุบันเนี่ยแหละนะคะ ทีนี้ในกระบวนการที่จะต้องไปช่วยชีวิตคนที่ได้รับ บาดเจ็บอะค่ะ เธอก็บังเอิญนะคะ นางเอกของพวกเราเนี่ยถูกไฟดูดในโลกปัจจุบันโดยไม่ตั้งใจจากนั้นนะคะ ก็ทำให้แบบว่า วิญญาณของเธอนั้นเดินทางกลับไปยังสมัยโบราณค่ะซึ่งเป็นสมัยที่ระบบการแพทย์นั้นก็ยังไม่เจริญก้าวหน้าแต่อย่างไรก็ตามนะคะนางเอกกลับมาแล้วก็มีระบบอะระบบที่พวกเราจะคุ้นเคยดีนะคะก็จะเป็นเสียงเสียงอะคอยที่จะแบบเตือนให้นางนั้นทำโน่นนี่แล้วก็เตือนนะคะว่าถ้าทำภารกิจนี้จะได้รับคะแนนเท่าไหร่นะคะจากการทำภารกิจนั่นเองแล้วก็ส่วนใหญ่ภารกิจจะเป็นการช่วยชีวิตผู้คนนะคะให้รอดจากความตายนั่นเองค่ะซึ่งนะคะการเล่นเกมอันนี้คือสะสมคะแนนเพื่อให้ได้กลับมายังโลกปัจจุบันแล้วก็เป็นการแลกเปลี่ยนมีสามารถที่จะแลกเปลี่ยนคะแนนเป็นยาวิเศษเพื่อที่จะช่วยทำให้ภารกิจของนางนั้นสำเร็จก็ได้นะคะแต่ว่าทุกครั้งที่คะแนนลดมันก็จะทำให้ยังไม่สามารถจะได้คะแนนเท่ากับที่เขากำหนดที่ระบบกำหนดเอาไว้ก็เลยทำให้นางเอกนั้นยังไม่สามารถจะกลับมายังโลกปัจจุบันได้นะคะซึ่งนางเอกของพวกเราเป็นคนจิตใจดีเพราะฉะนั้นเวลาที่ไปรักษาใครแล้วป่วยหนักๆนะคะนางก็ใช้คะแนนที่นางได้สะสมมาจากระบบนั่นแหละค่ะเอาไปแลกยาวิเศษนะคะแล้วคะแนนก็ลดไปลอยหลอสุดๆเลยนะคะซึ่งต่อมานะคะนางเอกนั้นชีวิตของนางพอย้อนกลับไปในสมัยโบราณแล้วนางไปอยู่ที่ไหนนางต้องย้ายนะคะไปอยู่กับเอ่อเหมือนกับเป็นองค์หญิงหลี่นะคะซึ่งเป็นนางสนมที่ไม่เป็นที่โปรดปรานเลยล่ะค่ะเพื่อนๆค่ะ <laughs> สำหรับพระเอกนั้นนะคะก็คือหลี่หวังก็คืออ๋องหลี่นั่นเองนะคะฉู่ฉวนเฉินค่ะก็รับบทโดยน้องเหวินอี้ฝานนะคะซึ่งก็น่ารักมากๆหล่อเรื่องนี้นะคะพระเอกของพวกเรานั้นสงสัยว่านางเอกเนี่ยเป็นสายลับของฝ่ายศัตรูที่ส่งมาอยู่ใกล้ชิดนะคะดังนั้นเนี่ยเขาก็เลยไม่ชอบเลยไม่เป็นมิตรนะคะกับนางเอกเลยในตอนแรกค่ะแต่ว่านะคะด้วยความที่ไม่เป็นมิตรแต่คิดว่าเป็นศัตรูนี่แหละก็เลยกะว่าเอามาไว้ใกล้ตัวดีกว่าค่ะก็เลยแต่งนะคะนางเอกเข้ามาเป็นสนมนี่แหละแล้วก็ไอสิ่งที่ให้นางดูแลนี่ก็คือแบบเอามา เอามาดูแลเขาอะดูแลพระเอกให้อยู่ใกล้ๆจะได้เห็นว่าเออศัตรูคนนี้จะทำอะไรนะคะจากนั้นนะคะมันก็มีเรื่องราวของวังหลังที่มีการแย่งชิงความโปรดปรานกันของเหล่านางสนมในนี้นะคะซึ่งในนี้นะคะนางเอกของพวกเราก็ดูว่าจะเป็นคนอ่อนแอแต่เป็นคนเจ้าเล่ห์ค่ะส่วนทางด้านของตัวโกงนะคะที่เป็นสนมอื่นๆก็จะมีความขี้หึงแล้วก็มีความเจ้าเล่ห์ด้วยแล้วก็มักจะใช้วิธีการนะคะที่พวกเราคุ้นเคยกันดีค่ะไม่ว่าจะเป็นเข้ามาตบหรือว่าเขาจะเป็นแบบว่าใส่ร้ายป้ายสีอะไรแบบนี้นะคะก็มีให้เราเห็นจากเรื่องนี้นะคะหวานถึงบอกว่าบทละครมันค่อนข้างอ่อนแหละแต่ว่าก็เป็นสิ่งที่ ตลาดนะคะก็คือคนดูก็น่าจะชอบนะคะทีนี้นะคะทางด้านของพระเอกเนี่ยยังไงยังไงเขาก็มีทัศนคติที่ไม่ดีกับนางเอกนะคะในช่วงแรกๆค่ะแต่อย่างไรก็ตามนะคะความที่นางเอกของพวกเราเป็นผู้ที่มีจิตใจดีแล้วก็แบบเป็นมีความสามารถในเรื่องของการแพทย์ค่ะพระเอกพอเห็นว่านางเอกนะคะให้ความช่วยเหลือรักษาโรคแล้วก็แบบว่าไม่ไม่แยกแยะว่าใครเป็นศัตรูหรืออะไรแล้วจะไม่รักษาไม่เลยนะคะนางเอกของพวกเราเนี่ยช่วยรักษาโรคนางมีแบบด้วยจิตใจที่นางคิดว่านางเป็นแพทย์อยู่เสมอนะคะก็เลยทำให้พระเอกนั้นนะคะก็ใจอ่อนลงเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเลยค่ะทีนี้นะคะต่อมาเนี่ยก็นางเอกของพวกเราเนี่ยได้มีโอกาสที่ได้ช่วยชีวิตนะคะชูเฉียนเฉินซึ่งได้รับคำชมเชยจากใต้ล่าว่าเป็นเทพเจ้าแห่งสงครามองค์แรกเลยนะคะก็ทำให้นางเอกของพวกเรานะคะมีหน้ามีตาขึ้นมาสุดๆเลยค่ะจากตรงนี้นะคะนี่หลังจากนั้นนะคะชูเฉียนเฉินเนี่ยก็สังเกตว่าเออนางเอกนะคะอินลัวเยี่ยเนี่ยเป็นคนที่แบบว่าจิตใจดีแล้วก็รักในการแพทย์มากๆแล้วก็เต็มไปด้วยความคิดที่แปลกๆแล้วก็ไม่เคยที่จะทำร้ายใครเลยนะคะก็เลยอ้าแต่ละแต่ละ <laughs> มีแต่เรื่องเดียวเท่านั้นที่นางเอกเราชอบทำก็คือมักจะชอบสะสมเงินเอาไว้นะคะเพราะฉะนั้นก็มีความงกแต่ว่าสำหรับเรื่องนี้ก็ไม่ได้เป็นสิ่งที่เลวร้ายอะไรนะคะจากนั้นค่ะก็เกิดความรักความเข้าใจซึ่งกันและกันแล้วก็ทั้งคู่นะคะพระเอกกับนางเอกก็ได้มีโอกาส ทำงานด้วยกันด้วยก็คือพระเอกนั้นได้เข้าไปอยู่ในทีมแพทย์ของนางเอกของพวกเรานะคะแล้วก็เปลี่ยนสถานะจากการที่เกลียดกันเป็นเป็นแบบว่าเห็นถึงความดีซึ่งกันและกันค่ะก็เกิดความดึงดูดเข้ามาหากันนะคะแต่อย่างไรก็ตามนะคะเรื่องนี้มันมีความดราม่าเข้ามาด้วยเพราะฉะนั้นหวานเดาว่าเดี๋ยวพวกเขาก็จะต้องแยกกันช่วงหนึ่งนะคะเพราะตอนนี้เราก็จะเห็นแล้วว่ามันจะมีเหตุการณ์บางอย่างเกิดขึ้นนะคะเพราะว่าเป็นเรื่องราวของครอบครัวนะคะพ่อแม่แล้วก็พี่สาวนะคะมาเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ก็ทำให้พระเอกของพวกเราก็ต้องไปยุ่งวุ่นวายนะคะกับเรื่องเอ่อเนี่ยเรื่องของครอบครัวพักหนึ่งถึงจะกลับมาได้คือเรื่องนี้หวานก็ไม่เคยอ่านนิยายต้นฉบับนะคะเอ่อในเรื่องนะคะตอนนี้หวานดูถึงว่าพระเอกนั้นได้เอ่อเคยช่วยชีวิตนางเอกของพวกเราเอาไว้ด้วยนะคะแล้วก็นางเอกก็เกิดความประทับใจนะจุดนี้แต่ว่านางเอกนั้นนะคะชอบที่จะเก็บตัวซะเป็นส่วนใหญ่เพราะนางนั้นบ้ามากค่ะบ้าทางการแพทย์ไงชอบที่จะเรียนรู้แล้วก็ชอบที่จะเอ่อเก็บเงินนะคะเพราะฉะนั้น <laughs> การการมีความรู้ทางด้านแพทย์ของนางนะคะถ้าเวลาว่างที่นางไม่ได้แบบว่าดูแลคนโน้นคนนี้ตามที่ระบบสั่งมาแล้วเนี่ยนางก็จะทำธุรกิจเนี่ยแหละค่ะเก็บเงินเก็บทองนะคะแล้วนอกจากนี้แล้วหลังจากตกหลุมรักแล้วเนี่ยนางก็ ยังแบบยังไงดีล่ะก็ผู้หญิงทั่วไปนะคะก็มองดูว่าเออผู้ชายรักนางไหมก็รอดูท่าทีอะไรแบบนี้หวานก็ดูถึงตอนนี้แล้วล่ะค่ะนางถือว่านางเอกของพวกเราเป็นสนมที่ค่อนข้างจะร้ายกาจนะคะเพราะว่านางเอกไม่มีการปรับตัวอะไรเลยนางเป็นอย่างไรนะคะก็เป็นตัวตนที่แท้จริงนิสัยจริงๆที่เอามาจากในโลกปัจจุบันเลยนะคะแต่เราจะเห็นว่าคือการพัฒนาของบทเราเราจะเห็นว่าพระเอกยอมรับได้ทุกอย่างนะคะแต่อย่างไรก็ตามค่ะมันก็จะมีเรื่องราวของในพระราชวังเนี่ยก็ฮ่องเต้ก็ต้องมีการเข้ามาแทรกแซงอยู่แล้วนะคะแล้วก็มีคนที่ ยุยงฮ่องเต้ว่าเอออ๋องหลี่ไม่ควรจะมีอยู่อะไรอย่างนี้เพราะว่าอ๋องหลี่นั้นเก่งเกินไปก็น่าจะโดนปราบก็มีอย่างนี้แหละค่ะแล้วก็มีเรื่องราวของการว่าจ้างหรือการพูดคุยกันในทางลับขององค์กรที่แบบอยากจะกำจัดพระเอกของพวกเราไปว่าใครจะเป็นผู้ที่กล้าวางยาพิษต่ออ๋องหลี่นะคะใครบ้างอะไรอย่างนี้ทีนี้มันก็ต้องมาเกี่ยวข้องกับนางเอกใช่ไหมคะเพราะว่านางเอกของพวกเรานั้นเก่งทางด้านของแพทย์นะคะเป็นหมอที่เก่งกาจแล้วเดี๋ยวเราต้องมาดูต่อนะจุดนี้ยังมันยังไม่จบนะคะเรื่องนี้เพราะฉะนั้นหวานก็เลยเล่าได้เฉพาะที่หวานได้ดูมาแล้วเท่านั้นส่วนไอ้ตรงหลังๆเมื่อสักครู่นี้ก็เป็นการคาดเดานะคะเพราะว่าเรื่องมันยังไม่จบค่ะสำหรับเรื่องนี้นั้นนะคะจะมีทั้งหมด ยี่สิบสอง ตอนนะคะแล้วก็ on air มาตั้งแต่วันที่ สามสิบ เมษายนที่ผ่านมาแล้วก็จะจบลงแล้วในอีกสองวันข้างหน้าก็คือวันที่ สิบสี่ พฤษภาคมปี สองพันยี่สิบสาม นะคะปมต่างๆก็คงจะคลี่คลายได้หมดนะคะสำหรับตอนนี้นั้น on air อยู่บนนะคะแพลตฟอร์ม Tencent Video ในประเทศจีนนะคะแต่เรื่องนี้คิดว่าต้องเข้ามาไทยแน่เลยเพราะว่าพล็อตเรื่องโอเคอยู่นะคนไทยชอบนะคะขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆนะคะหวานลาไปก่อนแล้วก็ท่านใดชอบแนวนี้แล้วก็จะรอชมเรื่องนี้อยู่บ้างก็สามารถที่จะคอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นมาคุยกับแอดวานได้นะคะหรือถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเห็นแล้วว่ามันเข้าที่ วี ที วี Thailand ก็สามารถจะมาแชร์ข้อมูลไว้ที่ช่องคอมเมนต์ก็ได้นะคะก็เป็นประโยชน์กับเพื่อนๆท่านอื่นที่ได้บังเอิญเข้ามาเจอคลิปนี้เข้าแล้วเขาไปอ่านคอมเมนต์เขาก็จะได้รู้ว่าเออพวกเขาจะสามารถไปดูกันได้ที่ไหนนะคะก็ถือว่าเป็นการร่วมแบ่งปันแล้วกันนะคะมีความสุขกันมากๆค่ะหวานลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ